นี่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาลูกสาวไปบ้านสวนนะคะ ไปบ้านสวนของพี่สาว ไปเบิ่งแต่เบิ่งก่อน เป็นจั่งใด ตั้งพัดกลับมาหนองคายบ่ทันได้ไปอยู่ ไปเบิ่งบรรยากาศกันเนาะค่ะเนาะ ไปกันนะ อันนี้กล้าเพิ่นตกเด้ค่ะนี่ โอ้ กล้า ตกกล้า ตกกล้า เขียวชอุ่มแบบ บรรยากาศบ้านนาเนาะค่ะเนาะ โอ้ กล้าเพิ่นเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปต่อเฮา ตรงนี้มันก็สิเป็นวังยาวนะคะเนาะ วังยาวสองฝั่ง วังยาวสองฝั่ง ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ วังยาวหมู่บ้านนะคะ วังยาวหมู่บ้านสองฝั่ง เวลาตึกปลางานบุญงานหยัง เวลาตึกปลาสานแหก็มานี่ล่ะค่ะ มาเอาบุญ เอาปลา เอาหยัง หมู่บ้านก็พากันมาหม่องนี้แหละ วังยาว ยาวเด้อค่ะนะ อู้ย ยาวไปสุด บ่สุดดอก ยาวไป โอ้ ยาวไปจด จดอยู่หม่องหนึ่ง หม่องปู๊นไกลๆ พู้น เห็นบ่คะนี่ แม่นแม่น เอ้ย ไปเร็วๆ ไปเร็วๆ <laughs> พู้นอะค่ะ พู้น ฝั่งนี้ก็ยาวไปถึงพู้น โอ้ นี่ล่ะค่ะ ยามบุญยามหนังหมู่บ้านก็มาตึกปลาตึกหยังอยู่นี่ล่ะ แม่น้ำใหญ่เนาะ ไป เฮาก็ไปต่อ ไปนาสวนต่อ ไปนาสวนของเอื้อยค่ะ บ่แม่นของเจ้าของดอก สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ฮอดบ้านสวนของพี่สาวแล้วเนาะค่ะเนาะ บ้านสวนของพี่สาวคำกอง บ่แม่นของสาวเปรี้ยวหรอกค่ะ ของเอื้อย นี่ พาลูกออกมาเบิ่ง สะพัดมาบ่ทันได้มาเบิ่งอยู่ สิพาไปเบิ่งบ้านสวน เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศค่ะ ต้นบักม่วง ดูบรรยากาศบ้านสวน แล้วก็นี่ก็บ้านของพี่สาวนะคะ หลังนี้บ้านของพี่สาว อยู่บ้านสวน เพิ่นมาปลูกไว้อยู่นี่ โตเพิ่นกับพุ้นละ ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ พุ้น เฮ็ดงานสร้างบ้านอยู่ บ่ทันได้แล้ว หาเงินสร้างบ้านบ่ทันได้แล้วนะคะเนาะ ก็มายามเทศกาลยามหยังเอา เฮ็ดหยังแล้วเขาจั่งมา เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศ นี่ค่ะ สวนเพิ่นก็ปลูกต้นไม้ ต้นไหล ต้นบักม่วง ปลูกต้นบักม่วง ต้นบักม่วง ต้นกล้วย แล้วก็ต้นอันนี้ ต้นอันนี้มันคือต้นอะไร ต้นบักมี่ แม่นแม่น ต้นบักมี่ แล้วก็หญ้า บ่มีคนอยู่เนาะ ต้นบักฮุ่ง หญ้าเต็ม เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เนาะ หญ้าก็เต็ม ต้นบักม่วง อันนั้นก็ข้าวเพิ่นเด้อค่ะ ข้าวเพิ่น ข้าวเพิ่นหว่านไว้ เพิ่นตกกล้าไว้ บ่ทันได้อันนี้ อันนี้ก็ต้นบักนาว ให้หลานเพาะชำนี่ค่ะนี่ ว่าสิเอาขึ้นไปถึงสมุทรปราการพุ้นละ เอาขึ้นไปปลูกสามสี่ต้น จักสิติดบ่บุ หลานกำลังเพาะชำอยู่ น้ำมันหลายหลายค่ะ บักนาวต้น น้ำหลายอีหลี อันนี้เพาะชำอยู่นี่ จักสิติดบ่ลุ ให้หลานเฮ็ดให้ อันนี้หน่วยน้อยๆ จังซี่ น้ำหลายคือหยังนี่เด้อค่ะนี่ บักนาว อันนี้ก็สองต้น อ่ะ คือมีสองอันหนึ่ง บักนาวเห็นต้นน้อยๆ จังซี่ หน่วยดกคือหยังเด้อ สิบอกให้ พ่อแม่พี่น้อง หน่วยดกคัก นี่บ่อันต้นอัน อิหยังเกาะ ต้นผักติ้ว ผักติ้วเด้อค่ะนี่ ผักติ้ว ผักติ้วป่า ตู้หมองเพิ่นปลูกไว้ เฒ่าพ่อนี่ล่ะค่ะ ตู้หมองเพิ่นปลูกไว้ ผักติ้วป่า ได้ปะ ยอดอ่อนๆ งามๆ เก็บกินจนสิเบิดล่ะ ต้นน้อยๆ หนึ่ง ต้นน้อยๆ หนึ่งออกยอดดีคือหยังนี่ อันนี้ต้นบักม่วงนี่ มีกระต๊อบน้อย ตูบน้อยพร้อมนะ บรรยากาศบ้านสวน มาง่วง มาง่วงแล้วลูก นี่เนาะ เอาเบิ่งคร่าวๆ ลูกไห้ <laughs> มีตูบหน่อยพร้อม โอ้ ว่าง่วงใช่ไหมลูก เอะ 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 ก็นี่แหละเนาะค่ะเนาะ สิกลับแล้วเนาะบัดนี้ ลูกไห้อยากนอนแล้วค่ะ พาออกมาเบิ่งบ้านสวน <laughs> ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สิกลับแล้ว พอดีลูกสาวง่วงนอน พามาเบิ่งส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาเบิ่งใหม่ สิออกมาปลูก ว่าสิสั่งต้นทุเรียนมาลองปลูกเบิ่งสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ก่อนเนาะ ไปไป พาลูกสาวไปนอน ว่าลูกสาวง่วง